นี่คุณเสร็จแล้วจะไปไหนต่อหรือเปล่า
ฉันจะไปซื้อขนมกลับไปที่สำนักงานหน่อย
ไปนี่เดี๋ยวผมพาไป
น้องเก๋คะ เดี๋ยวฉันขอตัวไปทำธุระแป๊บนึงได้ไหมคะ
ได้สิพี่แตงร้าน ให้เพื่อนไปส่งก็ได้นะ
อ๋อไม่ต้องหรอกค่ะฉันไปแป๊บเดียวเองแล้วเดี๋ยวเจอกันเลยนะคะ
จ้ะ พี่แตงร้านเขาไปไหนของเขาอะเพลิน
จะไปไหนเล่า ก็ไปจ่ายค่าหวยเจ๊อ้อยดิ
เจ๊อ้อยแฟนนายอะนะ ที่คุณเจ๊อ้อยนี่เขาก็ประกอบอาชีพหลายอย่างดีนะเป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆเลยนะเนี่ย
นี่ คุณเป็นผู้ปกครองเจ๊อ้อยหรือไง ถึงได้เที่ยวจับคู่ให้เขาไปเป็นแฟนคนโน้นคนนั้นคนนี้อะฮะ
แหมแซวนิดหน่อยไม่เห็นต้องเขินเลย
ใครเขิน
ทำไมต้องโมโหด้วยเนี่ย
ใครโมโหผมไม่ได้โมโห
อ้าวไม่ได้โมโหแล้วพูดจาเสียงดังใส่ฉันทำไม
เอ๊ะก็ผมบอกผมไม่ได้โมโหไง
นายนั่นแหละโมโห
นี่
นี่นางเจนนี่ แกนะทำให้ฉันเสียเงินไปฟรีๆ ฉันจะหักเงินเดือนแกนี่
โถเจ๊ขาก็เจนนี่ปวดท้องจริงไงคะคืนมีหวังนั่งอยู่อะชิงช่องราดพอดีอะเจ๊
แต่มันคือความผิดของแก
ก็ได้ค่ะเจ๊ได้ค่ะ ถ้าเจนนี่ยอมรับผิดแล้วเนี่ยเจ๊สบายใจเจนนี่ยอมรับผิดเองค่ะ จะขออย่างเดียวนะคะเจ๊เจ๊อยากกันเงินเจนนี่เลยนะคะ
ไม่ได้นี่
โอ๊ยโอ๊ย
ซ้อมโชว์เหรอคะเจ๊ขา
โอ้ยเจ๊แตงร้านค่ะพี่แตงร้านดูสิเจ๊อ้อยใจร้ายกับเจนนี่ค่ะ
นี่นางเจนนี่ไม่หยุดใช่ไหมนี่จะโดนอีกรอบ
คือว่า
นั่งอยู่ได้เก่ง ว่าไงแตงร้าน
ฉันเอาข้าวหวยมาส่ง
โชคดีนะ ถ้าเธอมาเร็วกว่านี้ มีหวังโดนผู้กองซิลกันทางร้านละ
ผู้กองมาตรวจที่ร้านเจ๊อ้อยด้วยเหรอ สวยชะมัด วันนี้มันวันสวยอะไรเนี่ยมีแต่เรื่องทั้งวัน เฮ้ย
แล้วนี่มันซองอะไรของเธอเนี่ยแตงร้านเละเทะขนาดเนี้ย เวลาเขาเก็บเงินเนี่ยให้เกียรติเงินเขาหน่อยเขาจะได้อยากอยู่กับเราเข้าใจไหม อะไรเนี่ย
เอานะเกือบไม่มีเงินมาให้เจ๊แล้วนะ นี่ถ้ารองเก๋ไม่ช่วยไว้ มีหวังฉันคงต้องกากเลือดตายเพราะโดนเจ๊ด่าแน่
แล้วนี่มันเกี่ยวอะไรกับยายรองเก๋
เปล่าไม่มีอะไรหรอก ข้าวหวยครบนะ ฉันไปก่อนนะเดี๋ยวรองเก๋จะรอ
นี่แตงร้านกลับมาก่อนนี่แตงร้าน นี่ยายลองเก๋มจะแทรกซึมทั้งเมืองเลยหรือไง
เมื่อกี้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยนะคุณนี่แน่นอนจริงๆเลยนะไอ้ขี้ยามันคงเข็ดไปอีกนาน
แล้วทำไมนายไม่ช่วยฉัน
จะช่วยทำไมเล่าผมรู้อยู่แล้วแค่นี้คุณเอาอยู่และอีกอย่างนะผมก็ไม่อยากแย่งซีนคุณเดี๋ยวคนแถวนี้จะรักผมไปมากกว่านี้
นี่เดี๋ยวก่อนเพลิน นายรู้จักหัวหน้ามานานนายรู้ไหมหัวหน้าชอบกินขนมอะไรฉันว่าจะซื้อกลับไปฝากอะ
ชอบกินขนมไข่
ไข่อะไร
ขนมไข่หงส์กินกับโอยั่วขมๆนะสุดยอดเลย
เหรอ นายนี่รู้ใจหัวหน้าดีนะถ้าไม่บอกอะฉันต้องคิดว่านายเป็นลูกหัวหน้าแน่ๆเลยอะ เอายืนยิ้มอยู่ได้พาไปซื้อสิ
ไปดิทางโน้น
อ้าวมาแล้วเหรอ ได้เรื่องไหม
เรียบร้อยดีค่ะหัวหน้า
อืม
เกดซื้อขนมมาฝากทุกคนเลยนะคะ เพลินบอกว่าหัวหน้าชอบกินขนมไข่หงส์ เดี๋ยวนะคะนี่ค่ะ ถึงนี้ค่ะของหัวหน้า
ขอบใจมากดิ เออ <laughs> นี่ไม่ได้กินตั้งนานแล้วนะกลัวน้ำตามันขึ้นเนี่ยเออขอบใจขอบใจ
ไปกันนะ
ก็รับไปสิ ลองเก๋ก็สั่งมีน้ำใจซื้อมาฝากนี่ยืนมองอยู่ได้ เร็ว
เออ <laughs> คุณเก๋ใจเด็ดจริงๆซัดไอ้หมอนั่นสมองไปเลย มิน่าล่ะ นางแตงร้านถึงสงบปากสงบคำได้ เสียอย่างเดียว แกไปซื้อไอ้ขนมไข่หงส์ไม่ค่า ทำให้ข้าต้องละเมิดกฎงดของหวานมาสิ
ก็ผมรู้ใจหัวหน้าไง
เอ็งตั้งใจจะแกล้งข้ามากกว่า ให้ยายข้าเป็นเบาหวานตายไหม
แน่รู้ทันอีกแล้ว
ไอ้เจ้าเล่ห์ ให้ดู เออ ไล่โครงการของเองกับคุณเกวรินไปถึงไหน
ใจเย็นๆสิครับหัวหน้า ผู้ใหญ่สมัยนี้ใจร้อนจริงๆ ขั้นตอนต่อไป เราต้องให้ความรู้กับชาวบ้าน
ให้ความรู้ชาวบ้าน เออเฮ้ย ฟังดูมันเข้าท่านะ ให้ความรู้กับชาวบ้าน เออ <laughs> เข้าท่าเว้ย
โอ้โห
ถึงก่อนเลย ไอ้วัน ก่อนนี่
ว้า สายตามเคย
ฉันมาก่อนพี่สองคนแค่แป๊บเดียวเอง
ฉันต่างหากมาก่อน
ไม่จริง ไม่จริง ผียังไม่หลอกหลอนตอนเช้า
เมื่อคืนเจ๊ต้องนอนที่สำนักงานแน่ๆเลย
ฉันมาก่อนลองเก็บแป๊บเดียวปากกามันตกฉันก้มลงไปเก็บ มีปัญหาไหมฮะ
สรุปว่ามาไล่เลี่ยกันนั่นแหละ
มาเบียดเราเข้าไปโถ่เอ้ย
คุณเก๋
ค่ะ
วันนี้ผมนัดเจ้าหน้าที่กรมอุทยานมาให้ข้อมูลคุณ คงจะมาตอนบ่ายๆนี่แหละ
โอ๊ยตายแล้วหัวหน้าคะ เก๋ลืมซะสนิทเลยอะค่ะวันนี้เก๋มีนัดประชุมกับชาวบ้านตอนบ่ายค่ะ
อ้าว
ทำยังไงดีคะ
ถ้าไม่รังเกียจ ให้พี่แตงนานช่วยได้ไหมคะ เดี๋ยวพี่แตงนานสัมภาษณ์แทนเองค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่แตงร้าน งั้นฝากด้วยนะคะมีข้อมูลโครงการค่ะ
ค่ะพี่จะทำสุดความสามารถเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ งั้นเก๋ไปเลยนะคะหัวหน้า
เชิญ
โทษนะคะ
เฮ้ยแตงร้าน
หน้า
ไอ้พจน ฉันว่าเมื่อคืนเจ๊แกเนี่ยต้องล้มหัวฟาดพื้นแน่เลยว่ะถึงได้เปลี่ยนไปขนาดเนี้ย
ข้าว่าสมองกลับแง่แง่
น่ะยังยิ้มอีก
พลอย พลอย
เป็นไงพร้อมยัง
ช่วยหน่อย ตื่นเต้นหายใจก่อนนะ
โอ้ยตื่นเต้นอะไรไปคุยกับคนนะคุณที่คุยกับเต่าอะคุยเป็นว่าเป็นเวร
นี่เลิกกันนะกันไหนฉันได้แล้วจะฟังหรือไม่ฟัง
อะไรล่ะ
วันนี้จริงๆฉันไปกับนายไม่ได้นะเพราะว่าฉันทำงานค้างอยู่นายรู้ไหมว่าใครอาสาช่วยฉันทำงาน
ใคร
พี่แตงร้าน
ฮะ พี่แตงร้านเนี่ยนะ
ใช่ไม่น่าเชื่อใช่ไหมล่ะโอ้ยพี่แตงร้านอาสาช่วยฉันสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ นี่เพลิน โอกาสของฉันมันใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะ
โอกาสอะไร
เอ้าแค่โอกาสที่ฉันจะเห็นนาย โผล่ผ้าแล้วก็กราบฉันไง คุณเกวลิน คุณเยี่ยมมากเลยครับ เพลิน ไปสิ อึ้งเลยเหรอ แล้วคุณเกวลินรออยู่
ไป
แล้วจะเอาอะไรกินอ่ะจับปลาก็ไม่ได้อวนลากก็ไม่ได้แล้วจะกินอะไรกันนะพวกเราอ่ะใช่ไหม